การตื่นขึ้นของ Kundalini คุณเคยรู้สึกราวกับว่าชีวิตทั้งชีวิตของคุณพังทลายลงมาพร้อมๆกัน คุณรู้สึกราวกับว่าคุณกำลังประสบกับช่วงของการยอมจำนนอย่างสมบูรณ์หรือไม่ เป็นไปได้ว่าคุณกำลังได้สัมผัสกับรสชาติของการปลุก Kundalini ที่ลึกลับ แต่เปลี่ยนแปลงได้สูง ส่วนที่ผิดปกติของทั้งหมดนี้ คุณไม่จำเป็นต้องรับรู้ทางวิญญาณ หรือมีความสนใจในการเติบโตทางวิญญาณเพื่อสัมผัสสิ่งนี้ บ่อยกว่านั้นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเองโดยสมบูรณ์ ซึ่งอาจทำให้สับสนมากขึ้นหากนี่เป็นครั้งแรกของคุณ การปลุก Kundalini เป็นการปลุกพลังประเภทหนึ่ง และประสบการณ์ทางวิญญาณที่ทรงพลังอย่างยิ่ง มันเป็นการปลุกพลังชีวิตดั้งเดิมภายในส่วนลึกของจิตวิญญาณของคุณ บางคนบอกว่ามันเป็นรูปแบบหนึ่งของการตื่นรู้ทางวิญญาณ แต่เชื่อว่ามันลึกมากกว่านั้น มันเป็นการไหลและการกวาดล้างอย่างสมบูรณ์ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงของจิตใจ ร่างกาย และจิตวิญญาณในทุกระดับ พลังงาน Kundalini คืออะไร ซึ่งแตกต่างจากการตื่นรู้ทางวิญญาณทั่วไป ซึ่งเป็นธรรมชาติทางจิตวิทยา และมีการกล่าวกันว่าพลังงานนี้เล็ดลอดออกมาจากจักรวาล พลังงาน Kundalini จะอยู่ที่ด้านล่างของสันหลังของเราในตำแหน่งที่เรียกว่า มูลดารา เมื่อพลังงานนี้ถูกกระตุ้นและไหลผ่านศูนย์กลางพลังงานของร่างกายอย่างอิสระ และขึ้นสู่จักระมงกุฎ เราจะผ่านการกระตุ้น Kundalini แต่การตื่นขึ้นนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้เราแสดงพลังมากขึ้น ชัดเจนขึ้น หรือมีสมาธิมากขึ้น มันถูกออกแบบมาเพื่อให้เราได้ฝึกความอดทน การวางตัว ความนุ่มนวล ความเห็นอกเห็นใจตัวเอง และความเข้าใจ มันต้องการให้เรายอมรับส่วนที่แท้จริงของตัวเราเอง ที่ซ่อนอยู่ หรือปฏิเสธด้วยความกลัวการถูกปฏิเสธ ความผิดหวังหรือความอับอาย แม้จะมีหลายคนเชื่อว่าการปลุก Kundalini เป็นการแสดงถึงส่วนผู้หญิงอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา ด้านที่รัก ความลื่นไหลและอิสระ ในขณะที่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง จะนำความสมดุลมาสู่ทั้งความเป็นชายและความเป็นหญิงอันศักดิ์สิทธิ์ จุดประสงค์ของการปลุก Kundalini คืออะไร เชื่อว่าการปลุก Kundalini คือการกลับบ้าน การปลดปล่อยทางจิตวิญญาณ จุดที่คุณถอดทุกสิ่งที่คุณใส่เข้าไป ทุกสิ่งที่คุณเป็นตัวเป็นตนซึ่งไม่ใช่ของคุณอย่างแท้จริง เชื่อว่าการตื่นรู้นี้ครอบคลุมไปไกลกว่าแค่การฝึกโยคะหรือพิธีกรรมทางร่างกาย มันพยายามที่จะปลดปล่อยจิตวิญญาณของคุณให้เป็นอิสระ ปราศจากการแสวงหาวัตถุนิยมที่ทะเยอทะยานมากเกินไป ปราศจากความเร่งรีบ ปราศจากความผิดหวังผิดๆ ปราศจากความคาดหวังผิดๆ ปราศจากสิ่งใดก็ตามที่ฉุดรั้งหรือถ่วงให้คุณตกต่ำ โดยรวมแล้วเป็นกระบวนการที่สวยงามอย่างไม่น่าเชื่อ รู้สึกราวกับว่าทุกสิ่งที่คุณเคยรู้ว่าเป็นความจริง จะสลายไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อคุณยอมรับว่าชีวิตส่วนใหญ่ของคุณสร้างขึ้นจากค่านิยมที่ไม่สมจริง ซึ่งสร้างโดยสังคมและความเชื่อของคนรอบข้าง